สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ แอปพลิเคชันล่าสุดนะครับสำหรับการติดตั้งกล้องบันทึกหน้าและกล้องบันทึกหลังระบบ Wi-Fi นะครับพร้อมกับระบบ SIMNet นะครับเราทำการโหลดแอป iCloud นะครับตัวนี้เป็น iCloud ขานะฮะจาก Proof นะฮะตัวนี้เป็น แปดสามศูนย์ นะครับ Dual นะฮะเป็นกล้องหน้าและกล้องหลังรุ่น แปดสามศูนย์ จาก Proof นะฮะเดี๋ยวเข้าแอปเลยฮะ เมื่อเราลงทะเบียนนะครับ SIMNet เรียบร้อยนะครับก็สามารถที่จะกรอกหมายเลขของ SIMNet เข้าไปในการ Register ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับเข้าไปจะดูได้เครื่องเดียวนะฮะเครื่องที่ลงทะเบียนไว้เท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นระบบปฏิบัติการนะครับ ห้าจุดหนึ่ง Android นะฮะตัวนี้เป็น RAM สี่ แล้วนะครับตัวนี้โอเคนะฮะเข้ามาหน้าตาแอปพลิเคชันเป็นแบบนี้ฮะเดี๋ยวจะตอนนี้รถออกไปวิ่งแล้วนะฮะรถ Isuzu Mu X นะครับตัวใหม่ล่าสุด All New สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะฮะ โอเคครับช่างเข้าไปดูฮะมีอะไรบ้างครับลองแนะนำฮะ
มีระบบระบุตำแหน่ง ระบบระบุเส้นทาง แล้วก็ไฟล์ที่บันทึกจากกล้อง
อ่าโอเคครับเดี๋ยวขอดู real time เลยฮะดูแบบ
ผมเรียกครับ
หน้าสดเลยฮะเข้าไปดู
ดูจากระยะไกล
อ่าดูจากระยะไกลนะฮะอันนี้คือเราอยู่บ้านนะครับสมมุติเราอยู่บ้านนะฮะโทรศัพท์เครื่องนี้อยู่กับเรานะฮะหรืออยู่ที่ไหนก็ตามนะครับรถออกไปจากเราแล้วเราสามารถดูได้นะฮะ เนี่ยได้ยินทั้งเสียงและดูภาพได้ด้วยนะฮะเราจะเห็นได้ไหมฮะ นี่ฮะรถกำลังวิ่งอยู่นะฮะ นี่ฮะการ delay เป็นเรื่องปกตินะสำหรับการดูระยะไกลนะการ delay ภาพประมาณนี้นะฮะเราจะเห็นว่ารถวิ่งไปเนี่ยมีเสียงด้วยนะฮะ เดี๋ยวขอดูหน้าเต็มนะฮะ นี่ครับ อ่าดูเต็มจอได้นะครับ เหมือนเราไปด้วยเลยฮะ พ่อบ้านใจกล้าคนไหนนะครับ ที่กะว่าจะไปเที่ยวนะฮะเจอกล้องตัวนี้เข้าไปนะครับแปดสามศูนย์นะครับสบายใจเลยครับ ตอนนี้รอ ยูเทิร์น อยู่นะฮะเราจะเห็นว่าตอนนี้รถอยู่นะครับ รถที่ด้านหน้าเราอยู่เป็นตัวนี้นะฮะเราอยู่เลนนะครับขวาสุดนะฮะรอ ยูเทิร์น นะครับ นี่ฮะ ดูระยะไกลเราได้ยินเสียงเพลงไหมฮะได้ยินเสียงเพลงในรถด้วยนะครับ โอ้โหความคมชัดไม่ต้องพูดเลยฮะระดับ Full เอช ดี นะฮะอันนี้ระดับ โฟร์ เค นะฮะ สวยๆนะเลนส์ Sony นะฮะเลนส์ตัวนี้ฮะ layer หกชั้นนะครับเป็นเลนส์กระจกแท้นะครับไม่ใช่ เลนส์พลาสติกนะครับผมบอกก่อนเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงฮะโซนี่นี่เขาเชี่ยวชาญเรื่องเลนส์อยู่แล้วนะครับในเรื่องของกล้องนะฮะเราใช้เลนส์โซนี่นะฮะตัวนี้รับประกันยาวนานนะครับจาก สิบแปด เดือนนะครับ long time เป็น ยี่สิบสี่ เดือนครับ ซิมเน็ตเป็นซิมเน็ตรายปีหรือซิมเน็ตเน็ตเทพนะครับได้หมดนะฮะแล้วแต่ลูกค้านะครับลูกค้าหามาเองก็ได้หรือให้เราจัดหาหรือจะดูเป็นรายเดือนก็ได้นะครับไม่รายปีนะฮะ อันนี้มีค่าบริการรายปีในส่วนของซิมนะครับ
อันนี้ delay ของภาพจะอยู่ที่คุณภาพของอินเทอร์เน็ตที่เราสมัครไว้ด้วยนะครับผม
อ่าโอเคครับอย่างที่ช่างแนะนำเมื่อกี้นะฮะถ้าคุณภาพอินเทอร์เน็ตเราเลือก อ่ารถโอเคนะฮะ
ไฟล์อินเทอร์เน็ตอ่าถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วน้อย ภาพก็จะ delay นิดหนึ่งครับผม
delay หน่อยนะฮะถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตที่
ความเร็วสูง
ความเร็วสูงภาพก็จะ smooth นะครับลื่นไหลนะฮะแต่ก็แลกมาด้วยราคาที่ค่อนข้างจะแรงนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ดูแบบ real time นะครับเช่นเป็นรถส่วนตัวนานๆดูทีนึงผมว่าคุ้มค่าครับประมาณนี้เพียงว่าเราดูก็ได้นะครับความสำคัญของการดูแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นรถเช่นนะครับผมแนะนำนะฮะเหมาะสำหรับรถตู้นะฮะรับนักเรียนรถที่มีการขนส่งซึ่งเจ้าของไม่ได้ไปด้วยนะฮะสนใจนะครับที่จะ ดูนะฮะว่าคนขับรถเราขับรถแบบไหนนะครับ เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของ ลูกค้าภายในรถนะครับหรือเด็กนักเรียนนะฮะเราสามารถที่จะดูได้เลยนะครับ ดูแบบเรียลไทม์นะครับตอนนี้เหมือนเราไปด้วยนะฮะ เป็นลักษณะเดียวกับกล้องบ้านนะครับเป็นกล้อง ไอ พี นะฮะลักษณะเดียวกัน อันนี้ดูแบบเรียลไทม์นะครับแต่ต้องมีเน็ตนะฮะแต่ถ้าไม่มีเน็ตเราสามารถดูแบบอะไรฮะ
เป็น Wi-Fi ได้ครับในระยะของ Wi-Fi
Wi-Fi ได้นะครับแต่ดูระยะใกล้นะฮะอย่างช่างแนะนำระยะ Wi-Fi ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรนะครับดูได้ อันนี้รอ U-turn นะครับหน้าไทยวัสดุนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ไปด้วยนะผมนั่งรีวิวอยู่นะฮะเราจะเห็นว่านี่ฮะกลับรถตรงไทยวัสดุนะครับเพื่อจะ กลับเข้าร้านนะครับ เนี่ยฮะ
ตัวนี้มีระบบของ
ดู
จี พี เอส ด้วยนะครับในตัว
อ่าดูดูจี พี เอส หน่อยครับตอนนี้ฮะนี่ครับถ้าเราปรับหน้าเล็กเราจะเห็นว่าตอนนี้เรียลไทม์อยู่นี่นะฮะอันนี้คือตำแหน่งของ
นะครับ
จี พี เอส นะครับเป็น Google Map ใช่ไหมช่าง
ใช่ครับผม
จะระบุตำแหน่งได้ด้วยนะฮะว่าว่าตอนนี้เนี่ย Google Map เราอยู่ที่ไหนนะฮะ เนี่ยฮะดูใกล้ๆเลยนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ แต่เล่นง่ายมากเลยครับ บอกความเร็วด้วยใช่ไหมช่างเก้าสิบกิโลเมตรถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
บอกละติจูดลองจิจูดด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ่าบอกวันเวลานะครับอ้างอิงจาก Google Map นะครับ Real Time ฮะ โอเคฝากไว้ครับสำหรับกล้อง Proof นะครับแปดสามศูนย์ Dual นะฮะหน้าและหลังนะครับสามารถดูหน้าอย่างเดียวก็ได้หลังอย่างเดียวก็ได้นะครับและดูพร้อมกันก็ได้นะครับใช่ไหมฮะช่าง
ใช่ครับผม ตัวนี้อ่าหลังเราสามารถอ่าสลับดูได้นะครับ ด้านหลัง
อ่าสลับดูหน้าหลังได้นะครับตอนนี้ดูด้านหลังอยู่นะฮะ
นี่คือด้านหลัง ครับผม ตรงนี้จะเป็นด้านหลัง
อ่าด้านหลังนะครับอ่าขอดูกล้องหน้าครับ
ครับ นี่จะเป็นกล้องหน้า
อ่าเป็นการสลับแบบนี้นะฮะ โอเค พี่น้องท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ